สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดครับ มาใส่เบ็ดกับน้องครับ น้องมันสิพามาใส่เบ็ด ลองเบิ่งครับว่าสิมีปลาบ่เด้อครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยูริของผมเนี่ยเด้อครับ ให้ฮอดพันซับไวๆเนาะให้มันผ่านกดเร็วๆเด้อครับ เด้อ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมเด้อครับ ปลาไปเบิ่งครับ ตอนนี้คือน้องผมกำลังสิใส่เป็นเบ็ดปลาครับ ใส่ไอ้เงีย ขี้กระเดือนครับ หรือไส้เดือนนะครับ เบ็ดกับสียาวจังหน่อยเพราะว่า คู่คันแท้ทางนี้ มันสิสูง มันสิเป็นหน้าเกียรติซะส่วนมากเลยครับ ไปเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เป็นเงียขี้กระเดือนนั่นบ่ ใส่เงียขี้กระเดือนครับ หรือใส่เดือนนั่นนะ นี่ใส่แบบนี้ สีกระเดียนยาวๆนี่ก็เด็ดเคิงครับ ใส่ปากลงไป เราจะให้เบิ่งวิธีปักนะครับ ว่าปักแบบนี้ นี่ครับขี้กระเดียนทางขี้กระเดียน เดี๋ยวผมเอาขี้กระเดียนให้เบิ่ง ขี้กระเดียนคือเป็นแบบนี้เลย นี่ <laughs> มีคนยานขี้กระเดียนบ่ มีแต่ตัวยังไงครับนี่ กระเดียน ใส่แล้วเราก็ต้อง ล้างมือดีๆเนาะครับนะ ไป ไปต่อกันเลย บรรยากาศก็ค่ำๆนี่ครับ หาโมงแลง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้แหละ ของผมมันก็ใส่มาหลายละไก่ติเบิดแล้วครับนี่ เดี๋ยวมื้อแลงเขาจังสิมายามเนาะว่ามันสิได้ปลาบ่ ฝนก็สิตก บรรยากาศเย็นดีครับ อืม เบิ่งมันเสียเงี้ย ตอนเป็นเด็กหน่อยผมก็ใส่ได้ครับ มักใส่เบ็ดคือกัน แต่ตะกี้เบ็ดมันบ่เป็นคันยาวๆแบบนี้ เป็นคันน้อยๆครับ พอคันแท้มันต่ำเนาะตะกี้เป็นคันแท้น้อยๆบ้านคันแท้สมัยเก่าเฮาไหม คันน้อยๆเด้ คุมื้อนี้คันแท้มันใหญ่ครับ ใส่เบ็ดสั้นๆคือเก่าบ่ได้เนาะนี่ ใส่ลงไปให้จมน้ำแบบนี้ครับจะมายาม ยามคืน ปกติน้องผมกับพ่อเนี่ยเพิ่นสิไปใส่ มักไปใส่เบ็ดครับ ไปใส่ทางไกล แถวแถวทาง ทางชีครับ ทางแม่น้ำชีเนาะ ทางพุ่นเป็นเป็นนาปังเป็นนาแบบมันปลาหลายนะ แต่มื้อนี้บ่ได้ไป ก็เลยลองมาใส่อยู่บ้านของเบิ่งครับ นาผมเอง อันนี้นาแต่ว่าตรงนี้เป็นนาปลา สิได้บ่ ลองใส่เหยื่อฮวกแล้วมัน มันบ่นี่ครับ มันหลอนง่าย ไปทางใด มันหลอนง่าย ก็เลยสิ ลองใส่เหยื่ออันนี้เบิ่ง เป็นเหยื่อไอ้ ขี้กระเดียนครับ ใส่เดือนน่ะ คลิปนี้ สิได้บ่ครับปลาผม มื้อนี้ ใส่เหยื่อจมน้ำไปเลย ผมบ่ได้ไปถ่ายตอนขุดขี้กระเดือนครับ เพราะว่าผมมาบ่ทันเนาะ น้องกับพ่อผมไปขุด อากาศดีครับ ฝนสิตกพร้อมเด้พุ่น บ่แม่นสิตกหรอกครับ กำลังสิลงเม็ด <laughs> ปลาเฮาสิฟ้าวใส่ให้มันแล้วเนาะ ให้มันเบิดนี่นะครับ มันสิค่ำก่อนนะครับเนาะ เฮาใส่มา ก็สิแล้วล่ะครับ ไป มื้อแลงเฮาสิได้มายามกัน ว่าสิได้ปลาบ่เด้อพี่น้องเอ้ย คันหมานก็สิได้เนาะ มื้อแลงนี่ล่ะ หลังสุดท้ายแล้วครับ ฝนก็สิตกเดียน ฟ้าวใส่ครับ ฝนมันสิตก หมด เอาโอะ หมดกัด เขางามบ่ครับ เขางามครับ หน้าป่า ไป เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ว่าเฮาสิได้ปลาบ่เนาะครับ มาครับพี่น้องมายาม ย่างมาตั้งหลายหลังนะครับ ปลาบ่กินเบ็ดครับมื้อนี้นี่ <laughs> โอ้ย ปลาไหล ปลาไหลหน่อยพี่น้องเอ้ย ว่ามัน ม่วนดีครับ ว่ามันปลาใหญ่ ตัวซ้ำนี่นึง เบิ่ง แง่ๆนึง เอาแง่ๆก็เอามาให้คือเก่านั่นล่ะ ปลาบ่กินเบ็ดเนาะมื้อนี้มันเป็นหยังบ่ หรือมันบ่มีปลาซั่นนี่ย่างมาหลายหลังอะเด้ครับนี่หัวตะไดนี่ล่ะ ปลาไหลตัวเดียว ปลาไหลน้อยซ้ำครับ <laughs> แต่กี้หน้าผมบ่อึดครับปลา ผู้มื้อนี้จักมันไปไสซะเบิด ใส่เบ็ดยามเว้นก็ได้ แต่กี้ ปลามันเกี่ยวหยังเนี่ย เอ็นจนมันหมุนนั่งนะ <laughs> เอ็นจนหมุนติ้วๆอะ ว่ามันดีดตามเลย ดีดกอตาเจ้าของเลย อืม ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อว่าเราสิได้อีกบ่เด้อครับ
โอ้ยตัวบุรุกก็ได้ตัว นี่ตัวนี่
เซเซปลาดุก
อืม
<laughs> เซปลาดุกหน่อยครับพี่น้อง มึงถือไว้กันนะกูสิถ่าย หานบ่ได้ปลากูสิถ่ายเป็นปก ถือไว้เลยเด้อย่างไฟใส่มันเนี่ยบ่เห็นปลาเว้ย อืม อืม
เสียงที่ปลาสีเฮ็ดได้ไหม
ปลาไหมอืม เดี๋ยวแล้ว บังคับปลาไหมโอ้ยไปปลดมัน
เนาะกูขี้เกียจบอกว่ากินเนาะ โอ้
มันหน่อยครับแต่พี่น้องเอ้ย ปลาดุก ไง ก็อึดแต่ครับปลาไหม แต่กี้บ่อึดนี่ครับปลานะผมหลาย ปลาคอไปยังใส่ย่ามเว้นก็ได้ นี่บ่ได้ยัง อืม ว่าสิถ่ายให้เบิ่งน้องเบิ่งปลา ได้หลายเนี่ยวะมันบ่ได้เนาะพี่น้อง
กินเลย
แม่งไหม กินเลอปลอมเนาะ
อืม โอ้ย
เอาออกเลยบ่
เลย
เอาไปก็ตัดมีแนวตัดบ่
มันสั่งไปนอก เด็ดกูก็บ่ถือว่า เอาใหญ่หลังนี่ว่ามา
เบ็ด
เอาหลังนี่ก็ขาด
นั่นนี่ก็ขาด
ใหญ่แม่ลังผลมา แล้วปลาที่ขึ้นเตียน
อืม
เขาแม่งหมดนี่
ปลากันน้อยให้ครับ กินเลิกอีกต่างหากดิตัวน้อย ไปไปเบิ่งต่อครับ พี่น้องผมสิเอาปูเบิ่งมันสิได้บ่ โอ้ยโอ้ นึกว่ามันบ่มีหู <laughs> มันมีหูครับเอาบ่ได้ซ้ำโอ้ย
อยู่หมู่พักคน
มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่
ครับสิบ่อยู่หอม
เบ็ดมันหมูบแต่ว่าบ่รู้ว่าถึงหยังครับ หลุด ติช อิหยังบุกหลากไปเนาะ
สีฟ้าอยู่นี่
ปลาน่ะ แต่ว่าหลุดก่อนน่ะ
อืม
โอ้ยจะได้เลย หลุดครับพี่น้องบ่ได้ซ้ำโอ้ย มันยังหายากครับ ได้สองตัวหนึ่งปลา สามซะ กับปลาเค็งหน่อย มีปลาไหลตัวหนึ่ง มีปลาดุกตัวหนึ่งปลาเค็งตัวหนึ่ง ปลายังมาอึดแต่ครับพี่น้องเอ้ย ทางบ้านผม ตะกี้มันบ่อึดปานนี้เลยครับ
นี่ฟ้าแท้อยู่
หลังนี้ว่ามันสิได้มันหลุดก่อนเข้ามาสะไปไปต่อครับ ไปงามไปเลยเบ็ดไก่สิเบิดแล้วครับ เบ็ดไก่สิเบิดแล้วเหลือบ่กี่หลังล่ะข้างในคือเป็นหมู่หมู่วะ นะ บ่ติด เหงื่อกันย่างอีก มันลงดินโผดมั้ง
เดี๋ยวจะทำ
โอ้เสียดายเบ็ดหลังมันหันครับมันหลุดก่อนนะ โอ้เหมือนละ
น้ำมันขาดไปวัน น้ำมาแห้งเลยเหยียบ
คัน น้ำมาแห้งอีกแล้วครับนี่ น้ำไหลมาแต่ทางพุ่น น้ำมาแต่เซบุญครับมาแห้งอีกแล้ว น้ำแบบนี้มันสิไหลไปหน้าผมครับ ถามก่อน
หมด
ได้ปะ บ่ได้โอ้ บ่มีคือเก่านะ <laughs> หลุดอีกมั้งครับนี่ มันห้อยดึงอยู่ครับแต่ว่า บ่ติดปลาคืออึดครับ ยอมแพ้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาทางบ้านผมหายากครับโอ้ยตะกี้หน้าผมบ่อึดปลา อันนี้ก็ยังคือเก่า บ่หลอนพร้อม
หมดหนาลากคือมันกิน
นะ เบิดไป
เดี๋ยวจะหลังสองหลัง
เหลือสองหลังครับ มันสิมายามอีกจักโมง เช้า
โซ่นะ หัวนี่
มันบ่มีปลาปลาบ่กินครับ ปลาอึดอะปลาอยากอึด มันอึดหรือมันบ่กินผมก็บ่รู้แน่ใจ แต่ว่าเขียดหลายครับเขียดอีโมนะ ย่างไปย่างมามันเต้นดีอยู่ นี่ดินี่ดินี่ดิเบ็ดติงเบ็ดติง เบ็ดติงติดแท้ตัวนี้ ปลายังวะ
คนหน่อย
โอ้ปลาคอหน่อย
อ๋อของ
มันของกอเขานะ
ของงาไว้ นี่ โอ้โห
ขั้นแท้อันสั้นครับทุกมือนี้เป็นขั้นแท้หน้าหน้าเกต เป็นเกตหน้าขั้นแท้มันได้ไง ลงยากใส่ยากนิดหน่อย ใส่ยกเบิ่งกันนะ ปลาคอ
ตัวปลา
พี่น้อง ปลาแม่โอ้ เพิ่งแน่ โอ้ อยากหัวครับ แต่กี่ปลามันหน่อยอย่างสิ ผมก็บ่ได้ใส่เบ็ดดนนะเนาะ ตั้งแต่ไปเรียนหนังสือ เคยใส่กันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยตะกี้ก็บ่อึดปลาใส่ยามเว้นก็ได้กิน แต่ปลาคอครับ มีปลาคอมีปลาเอ่อเข็ง มีปลาดุกอากาศมีปลาไหลครับได้เกือบครบอ่ะทุกสายทุกสายพันธุ์ครับ <laughs> แต่ว่ามีแต่สายพันธุ์น้อยๆผมละอุก เบ็ดจากหลังมึงใส่เบ็ดจากหลัง
หาที่บัง
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบหลังได้ ปลาสี่ตัวครับ มื้อเสาร์ยังสิมายามทีเดียวเลยครับบ่มายามอีกแล้วบ่มีปลา ปลาหาไปรอเบื้องหลังสุดท้าย มาครับอีกตัวหนึ่งปลาเขาน้อยอีกแล้วนะ
ต้องหน่อยครับ
<laughs>
หือ
ตัวนี้ยังหน่อยคักบาทนี่นี่ยังหน่อยกว่าเก่า
โอ้
โอ้ หน่อพอเอ้ย ถ้ามันบ่ตายเอาไปปล่อยน้ำมูลที่ถือกินบ่นี่
ตายแล้วอยู่
มันกินเลิกบ่ กินบ่เลิกหรอก ปลามือของมัน
ตาย ตายก็มัน
นะ
โอ้แม่นเบิดกู
โอ้ อุกอังเลยพี่น้อง
หน่อยก็
พี่น้องเบิ่งหมอกครับเห็นบ่ หมอกมันนั่น ตกลงมาใส่ใบเขาเป็นน้ำค้างเห็นบ่ครับ หมอกหนาหนาครับช่วงนี้ อากาศ กำลังดีเลย สิกลับแล้วครับผม มาครับพี่น้องเข้ามาสรุปผลงานครับ ปลาอึดครับบ่มีเลยได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งปลาคอหน่อยแล้วก็ปลาดุกแค่นั้นแหละครับได้ซ้ำนั้นละ ปลากันนี้ จับปูครับมันมากินเบ็ด ได้ปูหาตัวหกตัว เอาไปลาบพอดีเลย สิลาพี่น้องไปก่อนครับ มันบอ มันบ่มี ปลาอืดครับ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมในเด้อครับ สวัสดีครับ